5 นิสัยเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร 5 checklist นี้ตรงกับคุณกี่ข้อ สำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจร้านอาหาร ลงมาเช็คตัวเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อน ว่าคุณมีคุณสมบัติในการเป็นเจ้าของร้านอาหารได้หรือเปล่าครับ ข้อ 1 ครับ ความสุขคือการได้สรรหาของกิน คนส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มทำอะไรจากสิ่งที่ตัวเองชอบ เราก็มักจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำและอยู่กับสิ่งนั้นได้นานไม่ถอดใจง่ายๆนะครับ ข้อ 2 รักงานบริการ รักในการบริการลูกค้า ยินดีเหนื่อยเพื่อแลกกับความสุขของคนอื่น นะครับ ข้อ 3 ช่างสังเกต เพราะการเป็นคนช่างสังเกตนั้น จะทำให้เราสามารถมองเห็นโอกาสเติบโตได้มากกว่าคนอื่นนะครับ ข้อ 4 ครับ บริหารคนเป็น ข้อ 5 ใช้โซเชียลได้ ไม่ใช่แค่โพสต์ดราม่าอย่างเดียวนะครับ คุณต้องเปิดรับออเดอร์ได้ และสามารถหาช่องทางทำโฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆได้ด้วยนะครับ ขอบคุณบทความดีๆจาก อามาริน อะคาเดมี่นะครับ กดติดตามผม Alibàba เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ